สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็บริษัทหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเราก็จะพามาดูแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับของบริษัทหงมู่เราเองปลูกเองนะครับ ตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่อายุหนึ่งปีครับครบหนึ่งปีตอนที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกเดือนปลายเดือนกรกฎานะครับประมาณวันที่สามสิบกรกฎาคมตอนนี้ก็ครบสามสิบเอ็ดกรกฎาสามสิบเอ็ดกรกฎาคมอีกปีหนึ่งนะครับปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับเราปลูกมาครบหนึ่งปีก็ดูนะครับ การเจริญเติบโต เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณประมาณสองนิ้วนะครับอ่าหนึ่งถึงสองนิ้วโดยทั่วไปนะครับเราโดยเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งถึงสองนิ้วแต่ส่วนใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วเป็นขนาดที่ ส่วนใหญ่นะครับของไม้ชนิดนี้อายุปีหนึ่งได้ขนาดนี้ผมถามว่าความสูงเท่าไหร่ความสูงอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับประมาณสี่เมตร ก็เราก็สำหรับ ของเรานะครับสำหรับผมที่ปลูกมาเนี่ยผมก็ชื่นชมนะครับผมก็ชื่นใจแล้วเพราะว่าเราปลูกดูดินครับ ดินเป็นดินหินนะครับเป็นหินหินทั้งนั้นเลยครับ เป็นหินนะครับเป็นหินทั้งนั้นเลย เนี่ยดินขาดความอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ฤดูแล้งเนี่ยจะร้อนมากและแล้งมากนะครับแล้งจัดจัดจริงๆตอนแรกที่เราปลูกเราก็คิดว่ามันอาจจะตายหรือเปล่านะครับว่าจะทนได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูที่อีกที่หนึ่งนะครับสวนนี้เป็นสวน ขนาดกลางนะครับขนาดกลางก็มีพื้นที่เป็นหลักร้อยไร่เหมือนกันนะครับสวนนี้เป็นอีกสวนหนึ่ง ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านครับผมพามาดูตรงนี้ อันนี้เป็นดินลูกรังนะครับลูกรังเห็นเห็นเลยผมอยากให้ดูว่า ดินลูกรังมันปลูกได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยลองมาดูใกล้ๆนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นดินลูกรังจริงๆนะฮะเห็นไหมครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณโคนต้นนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วได้ประมาณนี้นะครับหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้ว สำหรับผมถือว่ามันโอเคฮะมันมันโตมันโตได้ขนาดนี้ ดูนะฮะ ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ สามถึงสี่ เมตร เราปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่เคยรดน้ำนะครับไม่เคยรดน้ำไม่เคยให้น้ำโดยสปริงเกอร์นะครับระบบน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกตามธรรมชาติจริงๆแล้วดูครับ กิ่งเราก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือเป็นแปลงที่ปลูกทดสอบครับปลูกสาธิตเราปลูกเพื่อเพื่อให้เกษตรกรได้รู้ว่ามันปลูกขนาดนี้ได้นะครับดินแห้งแล้งแห้งแล้งขนาดนี้ก็ปลูกได้ เรามาดูฝั่งนี้ครับ ดูฝั่งนี้นะครับมันเป็นทิวเป็นแถวดีมากตัวที่เราปลูกนี่ก็คือพะยูงไหหลำนะครับหรือไหหนานฮวงหัวลี่ของแท้ๆนะครับไหหนานฮวงหัวลี่ คุณจะดูได้ว่าไหหนานฮวงหัวลี่สวยนะครับ ตัวนี้เราจะทำเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ของไหหนานฮวงหัวลี่เขาจะย้อยลงมาแบบนี้ฮะเป็นอุโมงค์ สลับคุณดู ก็เส้นผ่าศูนย์กลางโดยรวมแล้วประมาณตัวนี้สองนิ้วนะครับสองนิ้วแน่นอนสองนิ้ว ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบสองนิ้วนะครับสองนิ้วสองนิ้วโอ้โหสองนิ้วทั้งนั้นเลยนะฮะโซนนี้ โซนนี้ ส่วนโซนนู้นก็จะเป็นเขานิดนึงนะครับ ฝั่งนู้นค่อนข้างจะ slope นิดนึงนะครับ slope นิดนึงก็ปลูกได้ผมจะปลูกทดสอบให้คุณดูว่าในพื้นที่ราบก็ปลูกได้ข้างล่างเป็นพื้นที่ราบนะครับข้างล่างราบแล้วข้างบนข้างบนก็จะเป็นพื้นที่ภูเขาภูเขาลาดชันที่ลาดชันปลูกได้ไหมนะครับไม่ต้องถามนะฮะลองดูความจริงเลยผมเอาข้อมูลจริงให้ดูนะครับว่า เนี่ยพื้นที่ลาดชันแบบนี้ปลูกได้ไหม นี่เป็นที่ลาดชันนะครับปลูกได้ ให้ความมั่นใจเลยครับว่าปลูกได้แน่นอนนะฮะ ดูครับ เริ่มสวยแล้วนะฮะเริ่มสวยแล้วปีหนึ่งผ่านไปแค่นั้นเอง ที่บอกว่าแปดปีถึงสิบปีขุดขายได้จริงเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับเราก็ดูว่าการเจริญเติบโตของเขาเป็นไปได้ไหมครับ เยอะนะครับส่วนนี้ ปลูกไปประมาณโอ้โหเยอะ หลายหมื่นต้นนะครับ มาดูฝั่งนี้จะโตนิดหนึ่งนะครับจะโตหน่อย อดูต้นนี้นะครับไม่น่าเชื่อ พอดีผมไม่ได้เอาไม้บรรทัดมานะครับวัดวันนี้แต่แต่ลองดู เส้นผ่าศูนย์กลางเขานะครับปีเดียวนะครับไม้ปีเดียว มันได้ขนาดนี้สำหรับผมนะประมาณ สองจุดห้า นิ้ว ประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับอันนี้ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง เราปล่อยให้ปลูกให้โตตามธรรมชาติครับโตตามธรรมชาติเลย ข้างล่างยิ่งโตกว่านี้นะครับผมอยากพาไปดู โอเคเดี๋ยวเราบุกมาฝั่งนี้ก่อน นี่ครับที่ลาดชันที่บอกว่า อย่าถามว่าปลูกได้ไหมนะครับในที่ลาดชันนี่ชันมากนะครับชันจริงๆดูสิครับไม่มีผลอะไรเลย เขาโตดีมาก ไม่จำเป็นต้องที่ราบอย่างเดียวนะครับแล้วหลายคนถามว่าที่ราบปลูกได้ไหมเดี๋ยวผมพามาดูอ่ะ มาให้เห็นเลยครับมา มาดูนะครับว่าที่ราบปลูกได้ไหมครับ อ้าวมาดูมาดูที่ราบ นี่ครับราบๆ นี่โตได้ดีจนคึ้มเลยนะฮะอันนี้ปลูกในที่ราบนะครับ ตัวนี้ราบเลยดินก็เป็นเป็นดินดีมากนะครับดู ยิ่งดินดีก็ยิ่งโตนะฮะยิ่งดินดียิ่งอุดมสมบูรณ์ เห็นไหมครับ ดูนะครับโตมากนี่ต้นนี้สวย ครับต้นนี้สวยแล้วต้นอื่นๆนะครับ ตัวนี้ทึบซะแล้วนะครับทึบเลยผมก็อยากอยากบอกนะครับอยากฝากว่าเกษตรกรที่สนใจจะปลูกตัวนี้นะครับตัวนี้มันเป็นพืชแห่งอนาคตจริงๆก็คือ ผลตอบแทนรายได้มันสูงนะครับมันสร้างรายได้ดีให้กับเกษตรกรเราเราปลูกอย่างอื่นนะครับอย่าลืมปลูกตัวนี้เสริมเข้าไปด้วยครับมันจะเป็นการเสริมรายได้ซึ่งตลาดผมมั่นใจนะครับผมพาไปดูมาหลายคลิปมากนะครับในในเรื่องของการตลาดตลาดนั้นมีจริงแน่นอนทุกคนถ้าติดตามนะครับในช่อง YouTube ของคุณโต้งไผ่ยักษ์ครับ คุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับ search search ใน Google ก็ได้ search ใน YouTube ก็ได้นะครับค้นหายังไงก็เจอครับแล้วอยากค้นหาอีกอีกคำหนึ่งก็คือไม้ฮวงหัวลี่ครับ search คำว่าไม้ฮวงหัวลี่เป็นยังไงคุณอยากรู้ว่าฮวงหัวลี่คืออะไรไปดูครับ search คำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็ได้ครับก็ได้นะฮะ แล้ว ที่สำคัญก็คือสำหรับผมผมมองว่าไม้ตัวนี้คือไม้เศรษฐกิจใน แปดถึงสิบ ปีข้างหน้า แปดถึงสิบ ปีที่จะถึงนี้นะครับถึงคุณจะชอบไม่ชอบไม้ตัวนี้ถึงคุณจะสงสัยคุณยังกังวลอยู่วันหนึ่งนะครับ แปดถึงสิบ ปีข้างหน้าคุณจะรู้ วันใดที่ขนไม้ไปขายเมืองจีนได้นะครับคุณจะรู้ว่าสิ่งที่พวกผมผมกำลังทำอยู่คืออะไรนะครับมันจะช่วยนำเงินตราเข้าประเทศไทยช่วยให้ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นเพราะเงินเม็ดเงินส่วนนี้นะครับส่งตรงลงถึงเกษตรกรเลยนะฮะก็มีผู้ซื้อจากจีนมาและบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราก็จะเป็นพี่เลี้ยงนะครับช่วยในการอขอขึ้นทะเบียนนะครับในเรื่องของกฎหมายขึ้นทะเบียนทะเบียนแปลงเพาะทะเบียนแปลงปลูกทำยังไงครับแล้วทะเบียนแปลงสำหรับการส่งออกทำยังไงและการส่งออกทุกอย่างนะครับเราจะช่วยดำเนินการทุกอย่างครับก็เราจะอยู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ฝากไว้ด้วยนะครับก็อย่ามองในเรื่องของว่า เขาจะมาหลอกเรานะครับมองในเรื่องของว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเหมือนตะกูยักษ์หรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเหมือนถั่วดาวอินคาเหมือนนู่นเหมือนนี่เหมือนนั่นที่แน่ๆนะครับผมพาไปดูตลาดมาแล้วนะครับที่ผ่านมาไม่เคยมีใครพาไปดูตลาดตะกูครับตลาดตะกูยักษ์อยู่ที่ไหนไม่เคยมีใครเห็นแต่อยู่ๆก็อยากปลูกกันซะงั้นนะครับอยู่ๆคนไทยนี่ก็แห่กันปลูกนะครับทั้งๆที่ตลาดคุณไม่เคยเห็นเลยนะครับ ถั่วดาวอินคาตลาดอยู่ที่ไหนครับตลาดก็ขายกันทั่วไปแต่พูดถึงว่าตลาดใหญ่จริงๆเหมือนตลาดจีนซื้อไหมก็ไม่ซื้อนะครับตลาดยุโรปตลาดอเมริกาซื้อไหมก็ไม่เห็นจะซื้อกันนะครับแล้วมันเป็นพืชที่อายุสั้นนะครับ ไม้ฮวงหัวลี่ต้องใช้เวลา แปดถึงสิบ ปีในเรื่องของการล้นตลาดเนี่ยผมเชื่อว่าน้อยมากครับคือไม่ใช่อยู่ๆง่ายๆมันจะล้นตลาดได้ง่ายๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับไม้ยืนต้นแล้วคุณปลูก แปดถึงสิบ ปีสมมุติคุณยังไม่ขายนะครับยิ่งคุณทิ้งไว้อายุ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีราคายิ่งสูงขึ้นครับฝากไว้ด้วยนะครับไม้ฮวงหัวลี่ไม้แห่งอนาคตจริงๆนะครับผมพาไปดูทุกซอกทุกมุมคือความจริงหมดนะครับแปลงปลูกจริงเรามีตลาดจริงเรามีผลิตภัณฑ์เราพาไปดูมาแล้วว่าผลิตภัณฑ์ราคาแพงขนาดไหนเก้าอี้ชิ้นละ ห้าแสน บาทก็พาไปดูมาแล้ว แล้วผมขอฝากนะครับใครช่วยกดติดตามนะครับช่วยกดติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับคุณโต้งไผ่ยักษ์แล้วก็ กดถูกใจนะครับในเพจของเราด้วยนะครับไม้ฮวงหัวลี่แล้วก็ หงมู่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามแล้วก็ฮวงหัวลี่นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ